ก็สวัสดีแฟนการ์ตูนเทวดาหน้าโฉดกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ต่อกับ part ที่ ห้าสิบสาม เนาะตอนที่ ห้าสิบแปด นะคะ ก็ขออภัยเนาะที่หายไปหลายวันเลยนะคะ ก็กลับมาแล้วค่ะ ตอนที่ ห้าสิบแปด ทางแยกสู่แดนปีศาจ โลกปีศาจไงล่ะ ที่นี่แหละทางเข้าไปสู่โลกปีศาจ ถึงเวลาแอบเข้าไปแล้วพร้อมหรือยังทุกคน ตั้งจิตให้มั่นแล้วลุย อะ หา พูดเลยครับท่านประธาน ดูยังไงยังไงก็บ้านเดี่ยวธรรมดาธรรมดากำลังคิดอะไรอยู่กันแน่ ให้ทุกคนมารวมพลแต่เช้าตรู่วันอาทิตย์ นึกว่าอะไรที่แท้จะบุกรุกบ้านคนอื่นชัดๆ แถมยังมีหน้ามาสั่งให้ลุยอีก บ้าหรือเปล่า ผู้กล้าอุตส่าห์จะเข้าไปในปราสาทเพื่อล้มราชาปีศาจ ใครที่ไหนเขาขออนุญาตกันก่อน ขืนทำอย่างนั้นป่านนี้ผู้ก่อการร้ายได้อยู่กันสบายน่ะสิ ผิดแล้วครับหัวหน้า เรื่องนี้มันกับเรื่องนั้นมัน เอาน่าตั้งจิตให้มั่น เห็นทางเข้าไม่มีรปภก็อย่าได้ประมาทเชียว ประธานเขาเป็นอะไรวะ เออ ประธานที่ใจเย็นอย่างเป็นอย่างนั้น ตั้งแต่ยืมชุดนักเรียนโรงเรียนเฮคิคูแล้วลอบเข้าไปในโรงเรียนนั้นก็เปลี่ยนไป ว่าแล้วคงเกิดอะไรขึ้นมั้ง ตอนแอบเข้าไปวันแรก ชุดที่ยืมมาเปิดดินหมดเลยว่ะ อย่างกะล้มลุกคลุกคลานไปบนพื้นดินหนีออกมาสุดชีวิตงั้นแหละ บ้าน่าประธานถูก โอ้ย พูดจาเพ้อเจ้อเรื่อยเปื่อย พวกนายต่างหากที่ไม่เข้าใจ อุ้ย ใบหน้าที่ยืนยันว่าข้าคือปีศาจแน่ บวกการเคลื่อนไหวอันน่ากลัวที่แม้แต่กล้องยังจับไม่ทัน และการข่มขวัญเด็ดขาดที่ทำให้คนแข็งทื่อได้ชั่วขณะ แล้วก็ความสามารถในการหลอกลวงเด็กผู้หญิงมาเป็นของตนเองทีละคนทีละคน ถ้านี่ไม่ใช่พลังของปีศาจแล้วมันอะไรไม่ทราบ เสือผู้หญิงเหรอครับ หน้าตาแบบนั้นเนี่ยนะ เท่าที่ฉันเห็นอย่างน้อยก็สามคน แถมสามคนนั่นยังเป็นคนละสไตล์กันเลย และที่น่าตกใจกว่านั้นก็คือทั้งสามคนเดินเข้าไปหาปีศาจนั่นเองรู้ไหม นั่นหมายถึงพวกหล่อนรู้สึกดีต่อปีศาจ ไม่ใช่กลัวหรือทำตามคำสั่ง เหลือๆเชื่อ นี่คือสิ่งที่เรียกว่าพลังปีศาจไงล่ะ ฉันอยากทำให้เด็กเหล่านั้นตาสว่างเลิกเห็นกงจักรเป็นดอกบัวเสียที ต้องรู้จักร่างแท้ของปีศาจให้ได้ แล้วล้างอัดภาพลงบนกระดาษ แม้ต้องเสี่ยงชีวิตก็ตาม เพื่องานนั้น ถือเป็นการเปิดศึกจิฮัดเชย เรียกว่าสงครามศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ เข้าใจฉันแล้วใช่ไหมทุกคน คลื่น อันนี้พ่อคิตาโน่ออกมา ออกก็น่าจะมาเหมือนวอร์มร่างกายอะไรอย่างงี้นะ หา อะ ตัวใหญ่โตขึ้นได้ ทั้งส่วนสูงทั้งความหนา เพิ่มขึ้นมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละลักษณะที่แท้จริงของคิตาโนะเซจิโร่ ปะประธาน คิดคนละคนละคนเลยครับ คิดแบบง่ายๆว่าเป็นพ่อดีกว่า ตามปกตินะ ไม่จริง เปลี่ยนวันตัวเองให้ใหญ่โตขึ้นแบบนั้นได้เนี่ย ผิดหลักกายภาพ ฟ้าว หา อันตรายนะประธาน น่ากลัวชอบกล ขืนถูกเห็นเข้าเราคง โก้ <laughs> หายใจลึกๆยามเช้านี่มันรู้สึกดีจริงๆ ไอ้ยา ตายแน่ครับ อันตรายเกินขีดจำกัด ปีศาจชัวร์ ปีศาจแผดเสียงร้อง เห็นไหมตามที่ฉันพูดไหมล่ะ บอกแล้วว่าปีศาจ เส- เสียงประธานสั่นน่ะ โอเคโอเค หัวหน้าพูดถูก เพราะฉะนั้น เลิกเหอะ ไม่ใช่คู่ต่อสู้ที่คนจะจัดการได้นี่นา นะนะ จริงอยู่สู้กับปีศาจที่เผยโฉมร้อยเปอร์เซ็นต์แบบนั้นยาก เคีย เอ๊ะ อะ คิ เคีย เหมือนคิตาโน่จะออกมาออกกำลังกายเหมือนกัน พับผ่าจะวิ่งไปถึงไหนเนี่ย ได้รีบร้อนแบบนั้นวางแผนอะไรอยู่กันแน่ ประธาน ผมว่าดูเหมือนกำลังจ็อกกิ้งหรืออะไรมากกว่ารีบร้อนนะครับ คิคุจิคุง พูดถึงการจ็อกกิ้งแล้วนึกถึงอะไร ทำให้แข็งแรงไม่ก็ดูแลสุขภาพ ปิ้งปอง ถูก ถ้างั้นคำไหนไม่เหมาะที่สุดกับปีศาจ จากตัวเลือกต่อไปนี้ หนึ่ง สังหารหมู่ สอง ทำลายล้าง สาม ดูแลสุขภาพ เด- ดูแลสุขภาพครับ ปิ้งปอง ถูกต้องเก่งมาก จะทำก็ทำได้นี่ คิคุจิคุง ใช่แล้ว ปีศาจจ็อกกิ้งเนี่ย น่าขำสิ้นดีเลย มันต้องกำลังวางแผนร้ายอะไรอยู่ชัวร์ อะ จู่ๆก็หักเข้าถนนทางด้านข้าง ฮึม ได้เวลาเผยท่าแท้แล้วสินะ ตามไป มันต้องมีอะไรข้างหน้านั่นแน่ ปรากฏว่าหายไปแล้ว หาหาหายไปแล้ว วิชามารพรางตัวไง มันใช้ไอพิษของไอพิษของตัวเองบิดเบือนอนุ คือคิดอะไรอยู่ประธาน อนุมูลอากาศสร้างบรรยากาศปีศาจที่มีความหนาแน่นสูงขึ้นมา ฮึ วาก โอ้ย อุ้ย ประธานทำอะไรน่ะ เลิกบ้าซะ ยิ้มแบบคลุมเครือนั่นหมายถึงมันอะไร ราวกับรู้ว่าถูกพวกเราตามมาตลอด ล้อเล่นน่า ถูกประธานกอดนี่รู้สึกไงบ้าง แหม นุ่มๆบอกไม่ถูก ว้าก อะไร โยง ยุ่งอย่ายุ่ง เกือบไปแล้วเชียว อีกนิดเดียวก็ถูกกัดแล้ว หา ไปกันเถอะ ตอนนี้ยังคงไม่คลาดสายตา อะเอาจริงเปล่าวะ เล่นฝ่ามือเลยนะเฟ้ย โหย แคบแคบ น่าสงสัยอย่างไม่ต้องสงสัย ถ้าจำไม่ผิดรู้สึกถนนนี้จะตันนะครับ อ๋า กับดักประธาน เจ้าปีศาจนั่นรู้ตัวมันเลยล่อพวกเรามาที่นี่ อันตรายแน่ครับ ไปกันเถอะ หา ก็บอกว่ามันอันตรายไง เป็นกับดักพันเปอร์เซ็นต์จะหลอกให้พวกเราติดกับชัวร์ มีอะไรอยู่ไม่รู้หรอก แต่ถ้าไม่ไปก็ไม่รู้เจตนาที่แท้จริงนั่น โบราณว่าไว้ ไม่เข้าถ้ำเสือก็ไม่ได้ลูกเสือ เสือยังดีกว่าปีศาจนะครับ อีกอย่างผมก็ไม่ได้อยากได้ลูกเสือด้วย ยกตัวอย่างอย่า ฉันไม่ได้อยากได้ลูกเสือซะหน่อย เอาล่ะ จากนี้ไปไม่มีการบังคับแล้ว เพราะฉันคงรับผิดชอบไม่ไหว ใครไม่อยากตามมาก็เชิญ อ๋อเหรอ งั้นฉันไปคนเดียวละกัน ปะประธาน ลาก่อนทุกคน หัวหน้า ไม่ได้บังคับนะ ใครไม่อยากมา ใครไม่อยากตามมาก็เชิญ อยากให้ไปก็บอกสิ นี่แหละข้อน่ารักของเธอ อ้าว ทางตันเหรอเนี่ย ถ้าถนนแถวๆนี้เชื่อมต่อกับฝั่งโน้นแล้วก็ใช้เป็นทางลัดไปโรงเรียนได้สบายเลย ฟึบ เอ้ย ตัวจริงเสียวเสียงจริงด้วย คอยดักทำร้ายเต็มที่เลยนี่หว่า สวยแน่ประธาน ฟึบ ถ่ายรูป ฮึ ตอนนี้ยังคิดวางมาดคนปกติอยู่อีก อุตส่าห์กะถ่ายรูปอารมณ์เถื่อนนั่นสักใบ ค่อยหนีสุดชีวิตถ้าโชคดี นี่รู้แม้กระทั่งจุดประสงค์ของเราหรือไง เฮ้อ ทำก็ทำสิวะ คิคุจิ คุง ผมจะจัดการให้ คิตาโน่แห่งเคคิคุมันจะแค่ไหนกันเชียว โอเค ใช่ไหมผมจะไปเอง คนผมคนนี้จะทำให้หมอนั่นเอาจริงให้ดูเพื่อประธาน ประธานคอยเล็งเสี้ยวเวลานั้นให้ดีละกัน คิตาโน่งง คือ question mark เดเดี๋ยวก่อนคิคุจิคุง เดเดี๋ยว เฮ้ยแกเอาจริงเหรอ จะใช้กับคิตาโน่จริงอะ เออดินี่คือการพิสูจน์ความรักที่มีต่อประธานฝ้าย ฉันต้องทำ เข้าใจแล้วพวกเราจะไปเป็นเพื่อน หา สามคนมันช่วยเหลือกันได้ อาจไม่ต้องสิ้นชีพ ชีพชีวาวายด้วยใช่มะ พพวกนาย นายนี่เจ๋งมากเลยอะ กล้าเสี่ยงตายซัดกับเซอิจิโร่คนนั้นแม้จะเพื่อประธานก็เต๊อะ น่าซึ้งใจดีพิลึก ขอขอบใจพวกนายเป็นคนดีจริงๆ ไม่เป็นไรไปโชว์พลังรักดีกว่า ว่ามันแค่ไหน เผื่อว่านิสัยวิปริตของประธานจะดีขึ้นบ้าง โอเคลุยโลด คราวนี้ต้องใช้พลังมิตรภาพซัดกับปีศาจเอาชนะใจประธานให้ได้ เออ ใครวิปริตยะ คึกคักอะไรกันเอง ชุบ เอาละนะ คิตาโนะเซจิโร่ พลังรักพลังมิตรภาพตามด้วยพลังความยุติธรรม เดี๋ยวพ่อจะแสดงมันให้เห็นเต็มที่เลย เอ๊ะ เอ๊ะ อะไร เอ๊ะ คือคิตาโนะแบบ what แบบงงมาก คือนะคะก็จบลงไปแล้วเนาะสำหรับตอนนี้นะคะ ก็เดี๋ยวมาต่อกันต่อกับ part ต่อไปนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็กราบสวัสดีค่ะ